ชมพบกับเกมแถบกันอีกแล้วนะครับผม
รอบนี้ผม
ตอนนี้เราจะมาวัดความเร็วกันนะครับผม ระหว่างตัวที่ผมสร้างใหม่โกโค
อุ้ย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 โอ้โดนไซมา โดนไซมาโดน
The Flash Flash นะครับผมใครจะไปพูดถึงเสร็จ <coughs> ใช่ก่อนคนแรกนะครับผม
แหว สามตัว
พอดีเพิ่งทำงานเสร็จมานะครับผม
คือมันมีเอเลนสามตัวเลยนะครับมีทางด้านกินโจสามตัวมาอีกแล้ว
โอ้ ไปเลย โอเคถึงสึกขอบแล้ว ย้อนกลับด้วยความรวดเร็วไม่ขี้เกียจละ
เฮ้ย นี่เราไซมาวิ่งปล่อยหมัดเดียว
จังหวะนี้หูจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้จะฟัดขึ้นไปแล้วครับ โกคูขึ้นตายแล้วครับผม
ครับ
โกตุโกคูโกคูช้าพลังครับโกคูช้าพลังจะฟัดถึงก่อนนะครับผมเป็นคนแรกนะครับผมโกคู โกคูถึงเป็นคนที่สามนะครับผม ส่วนไอตัวที่เราสร้างใหม่ของผมถึงเป็นคนตัวที่สองนะครับผม
อุ้ยโกง
เราเอาใหม่ทีนะครับผม
โกงอีกแล้วครับ
ตอนนี้ The Flash ได้
ไม่โดน
ตอนตอนนี้ The Flash ได้หนึ่งนะครับผมโกคูได้หนึ่งครับ
เต็งมาก
ตอนนี้โกคูเร่ง speed ครับเร่ง speed แบบเร็วสุดหน้าโลกนะครับผมไอ้นี่บอกว่าชิบเป่งแล้วหูผ่านกันทั้งคู่ตึงโกคู
ผมว่า สี่ ฟังตรงนี้เอา
ใช้ เท้าเตะหน้าเต็มเต็มๆเลย
ก่อนนะ เตะเตะเรียบร้อยแอนนี่
ครั้งนี้ปุ๊บ
วะไลเนอร์วะโอ้ยวะเรียกมา
ครั้งนี้
เรียกมาโท
ขอเป็น
เรา
ลูกถังสองอันแล้วกันนะ
ออกจากล่าง
สวัสดี โกคูโกคูจะถึงก่อนไหม
ครับ
โกคูมาดูกันแล้วผม
อยู่แล้วก็สอง
โกคูจะถึงก่อนกันไหมครับผม
กับเซตามะ
โกคูถือไปขอโอ้โหสัตว์พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ครับผมพุ่งมาด้วยความรวดเร็วเสียงนะครับผม
ไม่แรงเท่าไหร่อ่ะอุ้ยนี่ไงแล้ว ไททันเกาะไปแรงไปก่อนแล้วครับบอกเลย
เราจะมาดูกันนะครับผมว่า The Flash มันพุ่งมาจากไหนวะ
วายนี่ไงแต่ไม่
มันพุ่งมาจากตรงนี้ครับ แล้วมันก็พุ่งไป
เดียว หมัดเดียวถึงก็จอดจริงๆ ผมว่า
มันพุ่งมาจากไหนวะนะ
ประมาณนี้แหละ
พูดเร็วเลยนะครับผม
ว่าแต่อุ้ยไถ
จังหวะนี้จังหวะนี
ชนชน้ นี่เราเจนอสพ่นใส่
อ่านี่
ต่อไปก่อนเลยแล้ว
อืมย้อนกลับก่อน ย้อนกลับก่อนด้วยความรวดเร็วปื้
เอาละครับต่อไปเป็นไททันมือมากันบ้างเอาจริงๆไททันมือมาตัวนี้โกงมากนะครับเลือดมันเยอะแล้วก็โจมตีค่อนข้างที่จะแรงเลย
ย นี่ไง นี่ไง
เดี๋ยวลองดูว่าจะสู้ได้ไหมอุ้ยโดนจับแล้วไซตามะโดนจับนี่แล้วมีไลเนอร์มาด้วยฮะ
นี่ไงไปละ
ลุมลุมเลยเอาให้เลือดมันลดหน่อยอุ้ยอุ้ยแต่ถือว่า ไททัน
อืมใกล้ถึงแล้วเมื่อไหร่จะถึงวะ
ไททันมือมาเลือดเยอะมากครับโดนไซตามะต่อยหลายหมัดอยู่ดีต่อยหลายหมัดเลยครับแต่ว่ามันยังไม่ตาย้
ถึงแล ว
ไลเนอร์
มันเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็คือซูเปอร์ชนะ
ก่อนแล้ว นี่อะไรอะ
ซูเปอร์ชนะยังเป็นผู้ชนะหรือเปล่ามาดูกันครับจังหวัดนี้โอ้โหโกคูพุ่งเป็นคนแรกครับผมโกคูพุ่งมาแล้วโกคูพุ่งแล้ว
ไอ้หมัดนี้เลยครับ
แต่โกคูผ่านไปนะครับผมผ่านไปหาตัวหนึ่งนะครับผม แล้วโกคูเป็น
โคตรโกงเลย
ปั๊บ ปั๊บ
คือครั้งแรก
โกคูเป็นผู้ชนะนะครับผม
เออเลือกไททัน
แล้วต่อไปก็จะเป็น The Flash เปล่าครับไม่รู้แล้วครับผม The Flash เป็นคนที่สองนะครับผมตกไปตกไปลำดับของผม
แต่ว่า
แล้วคนที่สามก็คือ
ผ่านไปไม่นาน
แฟตนะครับผมหรือ The Flash ป่ะ
อยู่ได้นานก็คือ
ผมขอดูหน้าก่อนครับตอนนี้มันมั่วไปหมดแล้วครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือผมแล้วครับผมแล้วก็ซูเปอร์ชามาเป็นตัวสุดท้ายเลยครับผม
ทำอะไรอ่ะ ขึ้นไปต่อย
พูดเลยวะ
ขึ้นไปต่อยดาว
ใช่ไหม
ขึ้นไปต่อยดาวตกท่านผู้ชม
ครั้งนี้จะไม่ใช่ตัวใหญ่
แล้ว
ไม่ใช่
นั่นคือดาวตกวะน่ะ
ปกตินะแต่ว่าจะเป็น
ต่อยดาวตก
เป็น
แล้วดาวก็
เป็น
กระจาย
เป็น
มาใส่ไททัน
ช่างไม่หมด
ต่อยดาว
โอ้โห
ไม่ตาย
โอ้โห ฟัดพุ่งไปแล้วฟัดพุ่งไปแล้วฟัดพุ่งไปแล้วฟัดตามแล้วครับผมฟัดตามแล้วครับผมฟัดพุ่งไปก่อนแล้วครับผมจนช้างตายครับ
ไรเดอร์ ถ้าเจอหมัดที่ต่อยเป็นไว้แบบไททัน
ตอนนี้เพิ่มไปสองตัวแล้วครับผมสามตัวแล้วครับผม อืมหนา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  โกคูตัดหน้าโกคูตัดหน้าแล้วครับผมจะไปจัดการช้างตัวที่หนึ่งให้ได้แล้วครับผมพุ่งมาแล้วแล้วปล่อยพลังคือขาไม่ข้ามไปแล้วครับผม โอ้ ยต้องหูฟัดถึงก่อนอยู่ดีแล้วผมพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ ต่อไปจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือก็คือก็คือไอ้ยักษ์ใจเย็นนะครับ เมไอเน่ ไอเน่ ไอเน่เอาแบบ เอาไม่ กลับไม่ได้โอเค ไอเน่ไอ โอ้จังหวะนี้โคตรเร็วเลยครับผม กูคูจะโคตรเร็วเลยครับผม ตามมาจากโกคูปล่อยพลังแล้วจะไปหาไอ้ยักษ์เขียวด้วยครับผมยักษ์ เสมอครับสองตัวนี้เสมอครับ เดอะแฟก็เคยตามที่หลัง คนที่ช้าที่สุดก็คือซุปเปอร์ชนะแล้วนะครับผมช้ามากครับผม เธอโคตรช้าเลยอ่ะไอ้นั่นมาจากไหนวะน่ะมันยังไม่ถึงหรอมันคือแฟตมันคือแฟตเลยนะเว้ย ซูเปอร์ชนะพุ่งไปนู่นแล้ว แล้วคนที่เหลือก็คือก็คือโกคูนี่แหละ
นี่หมัดหนึ่งไททันฮือฮา
ความรู้สึกนะ
นี่เป็นหมัดเอา
เราจะมีตัวละครที่
ตายว่ะ
ถ้าใครไม่สังเกตดีๆอาจมองไม่เห็นเลยก็ได้ นี่ไอ้นี่ไปแล้ว อุ้ยโกคูนำครับ
ร้อย
เหมือนกับทุกทีนะครับผมซึ่งโกคูจะนำ แฟตตามมาแฟตตามวันและสปีดโกคูและสปีดโกคูชนตึ้งไปหนึ่งชนชนะไปคนที่หนึ่ง แฟตเป็นคนที่สองนะครับผมแฟตไม่เจอเหรอ ตุ๊บตุ๊บแล้วแฟตเป็นคนที่สามแล้วครับผม
ร้อย
ส่วนซูเปอร์ชาวนากับแฟต
ตอนนี้สถาน
กับแฟตนะครับผมซูเปอร์ชาวนามาเป็นคนสุดท้ายแล้วครับผม
รอบนี้
ตอนนี้แฟตพุ่งไปแล้วครับถึงเส้นชัยไปแล้วนะครับผม คนที่แพ้ไปรอบนี้ก็คือซูเปอร์ชาวนานะครับผม
ต้องถึงมือ
แพ้ไปอีกรอบครับ
แน่นอน
เออ
ที่เห็น
เดี๋ยวประตูตอนที่ผมตัดเสร็จเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ จังหวะนี้ผมเตรียมเสร็จแล้วครับผมและตอนนี้โกคูพุ่งไปก่อนนะครับผมอันนี้ผ่านมาแค่หนึ่งวิแล้วครับผม ฟัด พุ่งเป็นคนที่หนึ่งครับโกคูเป็นคนที่สองไอไอตัวที่ผมสร้างใหม่เป็นคนที่สามนะครับผม แล้วคนที่แพ้ไปรอบนี้ก็คือ เอ่อไม่น่าถามนะซุปเปอร์ชนะอีกแล้วเหรอ โอ้เฟด เดอะแฟดยังเร็วกว่าเยอะเลยอ่ะโอ้ยเฟดล้มโอ้ เดี๋ยวโกคูก็เกือบถึงทุกรอบนะครับผม เร็วเกินพอจะเพิ่มมามีคนธนูขัดขวางนะครับผม เพื่อไม่สามารถเข้ามาในวงได้แล้วครับผมแล้วก็มีซุปเปอร์ชนะอยู่ข้างหลังเพื่อเป็นกำลังเสริมครับผม จังหวะนี้จังหวะนี้โกคูเล่น speed ใช้พลังทั้งหมดกระโดดไปแล้วใช้พลังแต่ไอเจ็ตพุ่งไปแล้ว ตูม โกคูถึงโค้งนิดนึงเอาดูแฟตไปแล้วดูแฟตตกโลกไปแล้วครับผม เอาจังหวะนี้เอาอะไรกันครับโอ้ตุ่มตุ่มนัวก็ไปหมดแล้วครับผม เรียบร้อย โกคูเป็นผู้ชนะครับผม ครั้งนี้มีซุปเปอร์ชาวนาขัดขวางด้วยนะครับผมใช่ตอนนี้ซุปเปอร์ชาวนาพุ่งไปแล้วครับผมพุ่งไปแล้วคงไม่น่ารอดครับผมเพราะเจอแฟตก่อนนะครับผมแฟตเป็นคนพิเศษนะครับผมโกคูพุ่งมาแล้ว แฟต แฟตกับเดอะแฟตนะครับผมถึงเป็นคนที่สองครับและโกคูถึงเป็นคนที่สามครับไอ้แฟตตรงนู้นก็ไปสนใจมันมันปิ่นไปแล้ว ยิงมันอ้าวเรียบร้อยครับตายกันหมดแล้วครับผม ตายเลยเกิน มีรถถังขัดขวาง แล้วก็มีซุปเปอร์บ็อกที่น่าจะตายแน่นอน ไป โว้จังหวะนี้จังหวะนี้ตัวที่ผมเพิ่งสร้างมาสดๆร้อนๆพุ่งไปด้วยความเร็วสูง และโกคูเป็นคนที่สองแน่นอนแน่นอนแน่นอนนะครับผมจริงๆด้วยแชงแชงแชงทุ่ม พุ่งเข้าไปหาปอบผีฟ้าปังเรียบร้อยแล้วครับผมโกคูมาช่วยอีกหนึ่งแรงแล้วครับผมต่อยทุกคนตายหมดเรียบนะครับผมรถถังก็แตกแล้วครับผม กระจุยกระจายกันเป็นผุยผงนะครับผม จวนโกคูกำลังจะไปอาดปอบไฟฟ้าปัง ปอบไฟฟ้าลวกครับปัง ปัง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  ปล่อยพลังขึ้นเต่าไปแล้วครับผมปัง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  อืมปัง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  อุ้ยโจมตีเลยจนปวดฟ้าเราตาตายแล้วครับ ปัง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 
ท่านผู้ชม รอบนี้รอบนี้ตึงตึง
จังหวะนี้ผมจะคงต้องจัดใหม่
น่า ลอยไปต่อยเธอ
จังหวะนี้นะครับผมตอนนี้ผมลงไปนะครับผม ผมเตรียมซุปเปอร์บ็อกมาอยู่ข้างหน้าเป็นตัวแทง
ไททัน
ปอบไฟฟ้าอีกสองตัว
ตาย
กับ
ว่าก็น่าจะตาย
กับทรอ
นี่เรา
อีกสองตัวแล้วก็ซุปเปอร์
ตายครับ
ไม่ใช่ดิ
ร้อยคนต้นไททัน
อะไรวะ
เหลือแค่ครบกำลังเท่านั้น
อะไรวะอะไรวะ
อะไรอ่ะจะบอกนะจะเอาอีกลูกอ่ะ
บอกไฟฟ้าแล้วก็ซุปเปอร์ชาวนาซุปเปอร์ชาวนาซุปเปอร์ชาวนาแล้วครับสองตัวครับ
โดนหรือเปล่าครับ
มาดูกันว่าใครจะชนะแต่ จังหวะนี้ ฟัดพุ่งไปแล้วฟัดตามหลัง
เดี๋ยวครับ
โกคูพุ่งพุ่งไปเหมือนเดิมนะครับผม
เลย
พุ่งเป็นผู้ชนะตอนนี้โกคูไม่สนลูกค้าแล้วครับผมโกคูไม่สนลูกค้าแล้วครับผมพุ่งไปด้วยความเร็วเหนือเสียง
เอ่อคณะเนี่ย
คนที่ตามหลังเหมือนเดิมก็คือซุปเปอร์ชาวเน กำลังพุ่งมาเอือเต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 ือ
แล้วก็มีแฟนสาว
เออหกล้มนะครับผมซุปเปอร์ชาวนาเราหกล้มตายแล้วครับผมวิ่ง
เอ่อเหมือนเดิม
แป๊บเอือ
ยังไง ช่วงนี้ไททันก็รายการตาย
พุ่งไปต่อสู้นะครับผมแต่ก็ตายเหมือนเดิมครับผมวิ่ง
มานะครับแต่ถ้าสมมติว่า
อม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 พลังสีฟ้าคือโกคูนะครับผมโกคูพุ่งไปไหนนะโกคู
แบบ ย่อยอ่ะ
ยังเพลเหมือนเดิมเก่งเกินไปแล้ว
นี่มันมาสักเท่าไหร่ก็ไม่รอดครับโหดแบบกันเยอะนะครับสเกลพลังต่างๆเยอะและ
นี่เราจะมีตัวที่กากที่สุดดีนะครับผมแล้วก็จะมี มีคนขอสองตัวนะครับผมมา โอ้จังหวะนี้ฝัดง้างมาครับผมง้างมาแล้วครับง้างมาแล้วครับโกคูตามมาครับผมฝัดโอ้โหฝัดพุ่งไปแล้วฝัดพุ่งไปแล้วโกคูพุ่งตามครับโกคูพุ่งตามครับเฮ้ย โกคูเข้าชิงใจก่อนเดี๋ยวฝัดนะครับผมเดี๋ยวฝัดเข้าที่หนังกับฝัดขึ้นเป็นคนเล็กครับผม ส่วนซุปเปอร์ชนะแล้วก็ยังกากเหมือนเดิม ดูแลว่าเราจะทำไงดี อืม โอเค
โอเคมันสมได้ตัวละครรีวายหรือเปล่าครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับผม แต่มันก็ใช่แหละผมแต่งตัวให้มันเหมือนรีวายนั่นเองครับหน้าเหมือนไหมน่าจะเหมือน
แน่
อันนี้คือรีวาย
ผมจะเอามานับกันว่ามันจะสามารถจัดการไอ้หกสิบตัวนั้นได้ไหม มาดูกัน
เลยนะชอบเลยความสูงจริงๆเราต้องเพิ่มมากกว่านี้นะ
พร้อม ปึ๊บ เราจะ
แต่ว่านี่ก็
ผมจะมาบังคับนะครับผม
ถ้าเอามาเทียบกับเอ่อ
หนึ่งหนึ่งสอง
นะครับถ้าเราเอารีวายจริงๆมาเนี่ยถ้าเกิดรีวายตัวจริงนะครับ
ผมจะบังคับแล้วกันนะ
ก็จะ
มา
สูงกว่ากันเล็กน้อยนะครับ แต่เมื่อกี้ผมปรับให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ครับและต้องบอกว่าค่อนข้าง
หนึ่งนาที
รีวายเลยและดีกว่ารีวาย
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แต่รีวายเนี่ย ได้แล้วก็
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
โคตรโหด
หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวินาที
โอเคและนี่คือการแต่งตัวที่ผมแต่งในวันนี้เนี่ยครับจริงๆมันมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
อุ้ยลืมกันนะ
ให้เลยตอนซีซั่นสุดท้ายตอนในเออเขาเรียกว่าตาบอดไปแล้วภาคหนึ่งนะครับเราสามารถแต่งได้เหมือนกันอ่าอย่างแรกเลยเราต้องเอาเอ่อผ้าคลุมออกนะครับนี่เลยก็คือมันจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็
เราต้องเอา The Flash มา
แต่ละตัวจะใส่ชุด
นี่ไง The Flash
แทบทุกคนเลยนะไม่คือสูตรเนี่ยตรงที่ว่าเสื้อเชิ้ตแล้วกันเสื้อท็อปของ
มาครับผมมา The Flash ก่อนแล้วกัน
แถวนี้แถวนี้เฮ้ย
The Flash เมื่อกี้ Flash พูดผิด
ใช่เลยเนี่ยตอนสุดท้าย
Flash
ตอนที่สู้
น่าจะขึ้นน่าจะเข้าไปคนเล่นทุกครั้งนะที่เมื่อเมื่อกี้บอกพูดผิดแล้วครับผมไม่ใช่ The Flash The Flash มันคือ Flash
เพิ่มนะครับ
ตอนนี้เราจะมาดูกันอันนี้ผมจะไม่เล่นแล้วเพราะซูเปอร์ชนะมันช้าผมก็เลยต้องเล่น
นี่เลยครับคือหนึ่ง Attack on Titan
โอเค
มาแต่เราสามารถแต่งได้นะครับ
มา หนึ่ง
อีกอย่างรอยแผล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
คือแผลแก้มซ้ายนะครับแก้มขวา
แม่มันพันตายง่ายในวัดเดิม
นะครับซึ่งเรียวจริงๆมันเป็นแค่รอยเย็บตรง
<coughs> ต้องตายง่ายมันก็ต้องตัวตัวนี้แหละ
ถ้าจะแต่งอย่างนี้เราก็ใส่อันนี้ไปก็ได้ครับ
ซื่อน่าจะน่าจะ
ประมาณนี้
น่าจะโหดที่สุด
เป็นรีไวเอ่อรูปแบบ
โกคูไป
เหมือนกันนะ
งาน
รอเลยรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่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 สิบสี่วินาทีโอ้แม่เจ้ากล้วยจะละแม่ โหดเกินโกคู
Nightmare เลยแล้วกัน
ขอดูหน้า
โหดเลยโหดเลยเฮ้ย Nightmare มันเล่นไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม
ผ่าดู
Nightmare มันเฉพาะด่านนะเราแค่
เป็นไง
hardcore งั้นเราจะสู้กับไททันหินไม่ได้นะครับซึ่งด่านในไททันหินเราก็จะชื่อว่านี่เลยครับอะไรไม่รู้ทหารเต้นรำไปเราไปลุยดีกว่านะครับผม มารีไวร่างนี้บอกว่าโหด มากที่จะตาบอดข้างหนึ่งแต่แม่งโคตรเท่ในการ์ตูนแม่งอย่างเท่
มา
มาแล้ว
ตัวนี้บ้างตัวที่
ทั้งสี่คนเป็นไงล่ะ
ล่าสุด ชื่อว่า บี บีเจ็ดเจ็ด
ไททันหญิง
นะครับผม
มาได้เวลา
อุ้ ย
ไปสั่งขาแล้ว
มาแล้ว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 ปอบพัจีเล็กด้วย
จับได้ ดูว่าเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
ได้ไททันหญิง ร้านเราต้องทำให้ไททันหญิงน็อกก่อนแล้วก็ให้ไททันหญิง
สี่สิบวิ ฮะ ทั้งหมดหกสิบตัวตายเรียบผ่านได้แค่สี่สิบวิ
น็อกได้ ดีปะ ยังไม่มีรีฟันทีเดียวแขนขาดเลยท่านผู้ชมที่ดูโคตรตึงโคตรตึงโคตรโคตรตึงโคตรโคตร
โอ้โห
จะวิ่งหนีไปไหนวะแขนขาดสองข้างเป็นไง ถ้าวิ่งหนีนักแล้วก็ ฉันจะตามฟันขาแกเจ้าไททันน่ารังเกียจ นี่ไง หายไปสองขาในรวดเดียวในรวดเดียวในรวดเดียว แล้วจะฟันให้ถึงล้านก็ต้องทำแบบนี้ เฮ้ยเจ้า เอาละ ไม่ถึงว่าหกแสน หกแสนนี่ถือว่าแรงมากนะท่านผู้ชมเรียบร้อยล่วงเลยปะเนี่ย ล่วงเลย กดไปไม่ได้แล้ว โคตรโหดเฮ้ยอันนี้ระดับ hard นะเนี่ยท่านผู้ชม เรียบร้อยครับอันนี้ก็คือดีวายที่กำลังตามอยู่ โอเคผมข้ามฉากนี้ไปแล้วกันเพราะว่าเราดูกันมาบ่อยแล้วครับเราจะได้สู้กันอีกรอบก็คือตอนนี้แต่ท่านหญิงจะเก่งขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าเก่งขึ้นขนาดไหนกันมีเกาะที่แขนมาแล้วคิดว่าจะทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอไม่ฟันเกาะด้วยไม่ฟันเกาะที่แขนด้วยไม่ฟันเกาะที่แขนแขนขาดไปแล้วหนึ่งข้าง
ผมคิด ว่ามันไม่มีใครชนะกับ
โคตรโหด
บี บี เจ็ดเจ็ด
โหดมากท่านผู้ชม
ยกเว้นคนนี้
อุ้ยโหดจริงว่ะ อันนี้ผมเห็นโคตรขนาดนี้นี่ระดับ
น่า
hard นะเนี่ย
น่า
โอ้โหง่ายเลยอันนี้ง่ายเลย้
อุ ยบ้าวู้
ว่าด่านเมื่อกี้มัน
ว้าไปแล้ว
เรามาสู้กับไททันลิมดีกว่าครับใน รีวายเวอร์ชันนี้และนี่เล่น Nightmare ได้ครับด่านนี้คือเราสามารถเล่น Nightmare ได้นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอา
มาแล้ว
ไท
ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ